อยู่ไหมครับอยู่ไหม สุดยอดครับ <laughs> อัดสวิงอยู่ไหนครับสวิงพี่ยศ gripper
มา
เฮ้ยใครพายเรือเนี่ย
เออเรือไม่พายแล้ว
ไปรถใครพายเรือครับ
ไม่มีครับไม่มี
เดี๋ยวกูจำให้
เฮ้ย เฮ้ย เอ้ยมันโกงขนาดนั้นเลยนะครับไต่
ไปทางนู้นมันพันบัวบัวเยอะเกิน วิ่งหลุด
ฮะหลุดป่ะ โอ้จะเอาได้เหรอวะเนี่ย
เรา
โอ้ย
ปลาลากไปไหนวะนะ
นู่นโอ้โหเขาต่อวะ
ออกไหมออกไหม ออกไหม
4 โลได้ไหม
โอ้ย
น่าจะข้างหลัง
ได้
เอาข้างไหนข้างไหนข้างไหน
โอ้ยโอ้ยใหญ่วะ โอ้ยสวยสวยโอ้ย
เราสวิงช้อนนี่
โอ้ย ช้อนเถอะช้อนเถอะ
เฮ้ยเข้าเหงือกไหม
โอ้ยจะหลุดจะหลุดจะหลุดพี่
เฮ้ยเอาเหงือกเอาสวิงช้อนนี่มามันง่ายกว่าพี่ยศ
เร็วเร็วโอ้ยเข้าเงือกเลยจะหลุดแล้ววะ เอ้ยเอ้ย
ถอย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 
เอ้ย
ถอยมันถอยมันถอยมันถอย
เอาครับ
โอ้มันถอย
เฮ้ยเฮ้ย เสียวขาดปะ
โอ้ยไม่ถึงพี่ยศ
ถอยมันติดกักแล้วมันถอย
ช้อนหัวเลย
แม่งสุดยอดปะ
ช้อนดันเลย
มันถอย
โอ้ยสุดยอด
โอ้ ไปห้า
โอ้ย
ไปห้า
อุ้ยคนใหญ่อะ
โทฟี่
โอ้
โทฟี่วันนี้
อุ้ย5-6 โลไปดิ ได้ไหม
ได้ เดี๋ยวรู้
อุ้ยเท่าขา
เฮ้ย มือสั่น
ยังอยู่ไทยอยู่นะแม่งไทย
เยส
เอ้ย
กุ้งนายพลาดเองนะกุ้ง
ไม่เป็นไรไม่เป็นไรเพื่อนผมได้
เหยื่อ
ไปข้างหน้าหน่อยพี่ยศ
รู้สึกจะตัวเดียวกันที่กัดกุ้งนั่นแหละ
F ไม่ใช่
ไปข้างหน้าหน่อยเดินหน้าหน่อยเดินหน้าหน่อยหัวเลยจะจม โอ้ยเมื่อยเลยเนี่ย
แม่ง
แม่งบัวแม่งเยอะด้วย
คิดว่าลงโอ้โหลงชิบหายเลย เอ้ามาดู ไหนวะ
ยักษ์มีรอย
ไหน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  หันมาหน่อย โอ้ยแม่งใหญ่จริงอ่ะ
โอ้โหอ้วนยิ่งหายเลย
โอ้ ห้าครึ่ง
โอ้
โอ้โห
สุดยอดสุดยอดสุดยอด
โลด
เว้ยใหญ่
เราอยากจะบอกนายว่า นิดเดียวจริงๆ
มันกัดบิด
รอครับรอยังไงอยู่ครับอ้าวเฮียลืมบันทึก
จริงดิ
เฮ้ย2 นาทีกว่า อุ้ยรอมากเลยอะ
อันนี้กล้องมะ
วิดีโอ